พร้อมเรากำลังจะไปออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆ หกโมงเช้า สู้ๆ นักเรียนของเราวันนี้นะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ เราจะไปวิ่งกันนะคะ กู้ร่างพัง ดูตูดดูตูด ถนนโล่งมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เรากำลังจะไปวิ่งกันนะคะ นี้ชื่อว่าคอร์สกู้ร่างพังนะคะ บรรยากาศหน้าสวนสาธารณะนะคะ เราสแกน ชัยชนะกันแล้วนะคะ อากาศดีมาก มีแสงพระอาทิตย์นะคะวันนี้
ย่อเข่าขวา หายใจเข้า หายใจออก ไปเข่าซ้ายค่ะ ขาตึงนะคะ ขวาค่ะ ซ้ายค่ะ มาดูมุมหลังกันบ้างนะคะ ท่านี้จะเป็นการย่อเข่าถอนสายบัวแบบสองสเต็ปนะคะเพื่อนๆ เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องสะโพกขานะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายของเรานะคะ Jump squat ค่ะเพื่อนๆ กระโดดแล้วก็ย่อเข่านะคะ squat ค่ะเพื่อนๆ ท่านี้ก็จะเป็นการ squat นะคะ แบบครึ่งวงกลมนะคะเพื่อนๆ ไปซ้ายไปขวานะคะ ก้าวไปนะคะ แล้วแต่สเต็ปเลยค่ะ ท่านี้ก็จะเป็นการ squat แล้วเตะนะคะ ไปซ้ายนะคะเพื่อนๆ ย้ำซ้ายนะคะ squat เตะขวาบ้างค่ะเพื่อนๆ squat เตะขวาค่ะเพื่อนๆ squat เตะขวาค่ะเพื่อนๆ ทำสลับข้างนะคะเพื่อนๆ ข้างละสามครั้งนะคะ เตะสามครั้งสลับข้างค่ะ เตะสามครั้งนะคะเพื่อนๆ ท่าสควอตค่ะ เทคนิคในการสควอตนะคะ เข่าตอนย่อจะไม่เลยเหนือนิ้วเท้านะคะเพื่อนๆ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหลัง หลังตรง ยังฝึก squat อยู่นะคะเพื่อนๆ squat ไปนะคะ squat เตะสลับข้างนะคะ เตะสลับขาค่ะ squat เตะสลับขาค่ะ squat เตะสลับขา ท่านี้จะเป็นการเตะมาด้านหน้านะคะ เข่ามาชนกับแขนนะคะ เป็นท่าสวิงนะคะ จากหลังมาข้างหน้าค่ะ cross เตะค่ะ สลับข้างค่ะ สวิงเตะนะคะ คลิกค่ะเพื่อนๆ สวิงด้านหลังมาด้านหน้า ใช้กำลังขาและแขนนะคะเพื่อนๆ ลำตัวด้วยค่ะ งดงามมาก เป็นท่าโยคะค่ะ พักแป๊บนึงนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ยกแขนค่ะ ไปจะเป็นท่านี้เลยค่ะ กับพื้นนะคะ ยกขาสูงมาเตะข้อศอกนะคะ เป็นท่า donkey kick นะคะเพื่อนๆ เข่ายกสูงนะคะ ยกสะโพกค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลิกเฉียงนะคะ ไปด้านข้างลำตัวค่ะเพื่อนๆ ท่านี้จะเป็น fire hydrant นะคะ ไปด้านข้างยกเข่านะคะ ยกขาเหยียดขึ้นลงค่ะ ท่า push up ใช้กำลังแขนนะคะเพื่อนๆ สร้างความอดทนแข็งแรง แพลงมือแตะ อันนี้จะเป็นเข่าแตะสลับศอกนะคะ ค่อนข้างจะยากนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยจริงๆ เย้ เสร็จแล้ว วิวสวย คนสวยออกกำลังกายสนุกมากค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยจริงๆ
อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ ถึงโควิดจะยังไม่ไปกับเรานะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพตนเองของตนเอง ป้องกันตนเองตลอดเวลานะคะ บ๊ายบาย เหนื่อยมาก